ไปถึงลัคนาราศีบ้างนะครับนี่มีมาแรงเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยยกย้ายจากลัคนาราศีกุมเข้าสู่ลัคนาราศีมีนวันที่8
ค่ะ
เมษายนนี้เพราะฉะนั้น
ของเราก็ดี
มีนในช่วงที่ผ่านมาเครียดกังวลอึดอัดใจหลังจากดาวพฤหัสย้ายจะดีมากนะครับแล้วก็ลัคนาราศีกุมดีอย่างต่อเนื่องปีที่แล้วก็ดีแล้วปีนี้ยิ่งดี
อืม โอ้โห
บ้านช่องห้องหับต้องมารถต้องเข้านะฮะสปอนเซอร์ต้องมีละกุมมีนกุมเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ในภพกดุมภะการเงินของชาวลัคนาราศีกุมเวลาดูราศีนะฮะอาจารย์โจเน้นนะฮะหนึ่งเลยดูลัคนาเป็นหลักก่อนรู้ลัคนาดูลัคนาถ้าไม่รู้ลัคนาดูราศีนะครับกุมก็จะดวงดีนะครับผู้ใหญ่จะเมตตาให้การอุปถัมภ์นะครับกันนี่แบบมีดีบ้างไม่ดีบ้างปีนี้กันก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็เมถุนเนี่ยโดดเด่นเรื่องคู่นะฮะใครโสดก็จะมีคู่นะครับตุลก็จะดีขึ้นเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะยกย้ายช่วงกลางปีนะครับเพราะฉะนั้นตุลกับเมษเนี่ยต้องรอหน่อย
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะฮะกลางปีจะดีขึ้นนะครับกรกฎเหนื่อยนิดนึงนะเลิกป่วยกายป่วยใจกรกฎจะฟื้นนะครับพิจิกปีนี้ดีนะปีนี้มีเรื่องทรัพย์โดดเด่นนะครับ
อ่า
บางเรื่องอาจจะไม่เด่นพิจิกอาจจะเจองานยากอาจารย์โจเป็นคนลัคนาพิจิกในปีนี้เจองานยากงานหินแน่นอนแต่มันแลกมาด้วยความสำเร็จและความร่ำรวยนะฮะ
อืม
สิงห์นี่ต้องอยู่แบบเบื้องหลังนะครับสิงห์ไม่ให้ดวงไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดออกหน้าออกตานี่ชั่วโมงนี้เละ นะฮะเบื้องหลังดีทำอะไรต้องใจเย็นๆนะครับมังกรก็มีโอกาสที่จะก้าวไกลนะฮะในเรื่องของการงานเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นราศีที่แรงจริงๆก็มีมีนกุมธนูกันนะครับแล้วก็เมถุนนะก็ขอให้รวยรับทรัพย์นะครับ